ซูวีเนียร์ ไทยแลนด์ เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
อยู่ไหนแล้วเนี่ยแม่คุณ
กำลังจะรีบออกไปเดี๋ยวนี้แหละ รอเอลลี่แป๊บนึง
นี่อยู่หน้าร้านคาเฟ่เรโทรแล้วเนี่ย งั้นเดี๋ยวเข้าไปรอก่อนนะ อืม
เอ้ยเอลลี่เอลลี่ คินโทรมาชวนไปถ่ายรูปไปด้วยกันเลยนะ
ไม่ทันแล้วอ่ะวันนี้เอารีบๆไว้วันหลังนะวันหลังนะวันหลังนะ
เอ้ย เอ้ย เฮ้ย พี่ชัยโตะ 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 พี่ชัยโตะอยู่นี่เอง พี่ชัยโตะ พี่ชัยโตะ เมื่อกี้นะ คินโทรมาชวนไป Pickadaily แหละ ถ่ายรูปส่งมานะ สวยมาก น่ารักมาก เหมือนในนิยายเลยอะถ้าไปถ่ายรูปนะ ต้องสวยมากแน่ๆเลย ไปด้วยกันไหมพี่ชัยโตะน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 ะไปด้วยกัน
อย่าลืมก่อนออกจากบ้าน
ค่ะ